ที่มาจับได้ใบที่เขาบอกว่ามาถวายน้ำมันเอย มันก็เลยได้เดินลงมาใหม่เนี่ย <laughs> ถวายน้ำมันใหม่ <laughs> ที่แม่กวนอิม <laughs> นี่ต้องมาถวายน้ำมันใหม่ <laughs> ถวายน้ำมัน อ่านก่อน ถวายแล้ว หน้าผ่องใสเลย สีทองเลยนะ สีทองอร่าม มีพุทธรูปอยู่ข้างล่างฉากหลัง สีทองอร่ามนี่แหละ สาธุ สาธุ